สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่กูสู่คน พบพ้อกันในวันที่ ยี่สิบ มีนา หกแปด จ้า อากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย หนาวหนาวย้ำมือเช้า อากาศจังใดคือเปลี่ยนแปลงคักแท้ทางใดเป็นจังใดเนาะดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะเป็นตัวเลขของ เลขลับๆสนามบินจ้า เข้าตรงๆเลย เอฟ ซี จ๋าอันนี้เป็นสถิติย้อนหลังให้เบิ่งค่ะงวดวังหัน หกสามตรงๆค่ะ เพิ่นให้วิ่งหาก็หกกอดคอกันมาหลักร้อยหลักสิบ จ้ะ เอาผู้ใดโศกผู้ใดมันกาดีใจนำ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายอยู่จ้า มือสันบันดีมือนี้ได้แนวเด้อค่ะเพิ่นได้ส่งตัวเลขไม่สาบนานางว่าเว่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  สู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง เนาะค่ะ กะ ถือว่าเลขเพิ่นให้น้อยหางพี่น้องบนแยกบนแยกล่างให้เลขล่างเพิ่นกับเขาไปที่วิ่งสาม เพิ่นให้วิ่งสามกับเขาที่เลขวิ่งมันออกสามสองเนาะ จ้ะ แต่ว่าข้างบนก็ตรงๆเลยคือหกสาม ย้ำเด้อพี่น้องคะตัวเลขสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุด ใส่สติดีๆก่อนสินำไปลงทุนเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์เป็นเบิงเนาะค่ะ หรือผู้ใดเนาะค่ะมีตัวเลขเนาะค่ะอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ในคลิปนี้ล่ะจ้า อยู่ต้นคลิปนี้ล่ะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัว ทักทายมาได้ บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขความฝัน เลขผีบอกหรือว่าเลขบอกบุญ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์มาได้เลยจ้าชมรมคนรักตัวเลข เนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อค่ะพี่น้องถึกปิดกันค่ะ ค่ะ จ้ะ กะล้อค่ะหลายเซียนหลายอาจารย์เนาะค่ะศิษย์อาจารย์เนี้ยสาบนาก็ยังไม่ได้ลงเพิ่นส่งมาแล้วล่ะแต่กะหลายอย่างค่ะท่านได้บ่ได้มานั่งเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังหยิบยกของอ่าเลขลับสนามบินมาก่อน จ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะว่าเพิ่นส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาบนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังแต่ก็อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฟังให้จบฟังให้เข้าใจว่าสาบนาแจกแจงในคลิปว่าจังไดแน่เนาะค่ะก็สิได้เข้าใจในคลิปนี้จ้ะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้องค่ะไปเบิ่งตัวเลขอ่าว่าทางเลขลับๆสนามบินเพิ่นส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาบนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังจ้ะ ตามนี้เลยพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าให้สาวบนาเว้าเอาเด้อว่าซั่นตามนี้ล่ะครับว่าซั่น จ้ะ บ่ค่อยชัดปานใดพี่น้อง สำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดจ้ะชุดบนนี่อยู่ฝั่งนี้จ้ะวิ่งเก้ากับสี่ เก้านี่เพิ่นจับให้เก้าเจ็ดเก้าห้า สองสี่หกสี่ จ้ะสามตัวสองเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดและเจ็ดสองสี่จ้าอันนี้เฉพาะชุดบนเด้อ เอฟ ซี สำหรับชุดล่างจ้ะวิ่งไปที่แปดกับเจ็ดเพิ่นก็เน้นให้ที่แปดเด้อค่ะขีดเส้นใต้ตัวแดงๆให้ไปที่แปด จับคู่ให้หนึ่งแปดสามแปดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเน้นไปที่หนึ่งแปดกับสามเจ็ด ที่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้จ้ะแต่ว่าเลขชุดบนนี่เพิ่นให้เน้นถึงเก้าถึงสี่เลยค่ะเพิ่นขีดเส้นใต้สีแดงๆให้นี่ เดี๋ยวกะตัวเน้นสองตัวสองตัวบนเก้าเจ็ดกับสองสี่ จ้ะ ตามนี้เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้า ตามนี้เด้อ เอฟ ซี จ้าเขียนให้แล้วจ้า เลขลับๆสนามบินในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปด บนวิ่งไปที่เก้ากับสี่เน้นทั้งสองตัวเลยจ้ะ จับคู่ให้เก้าเจ็ดเก้าห้าสองสี่หกสี่ สามตัวบนสองเก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ด เจ็ดสองสี่ เน้นสะเน้นเน้นเบิดทุกตัวเลยค่ะสามตัวแต่ว่าเลขสองตัวนี่เพิ่นเน้นให้เก้าเจ็ดกับสองสี่ แต่ก็ซื้อไว้เบิดทุกตัวเด้อ เอฟ ซี จ้า อีหยังกะบ่แน่นอนจ้า สำหรับเลขล่างค่ะ เลขล่างวิ่งไปที่แปดกับเจ็ดแต่เพิ่นเน้นแปดเด้อ เอฟ ซี จับคู่ให้หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสามแปดสามเจ็ดเน้นให้คือหนึ่งแปดและสามแปดจ้า ตามนี้ค่ะทั้งบนทั้งล่างเดี๋ยวสาวบ้านนาจะเปรียบเทียบเทียบสถิติงวดว่างหันให้เบิ่งพร้อมจ้ะ สิได้ตัดสินใจง่ายๆเนาะ นี่ค่ะงวดว่างหัน เปรียบเทียบให้เบิ่ง ค่ะเข้าไปที่หกสามตรงๆ เลขกะจะอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้องบ่หลายหางดอกจ้ะแต่งวดนี้เพิ่นมีเลขสามตัวนี่สามหางเนาะค่ะ เอาพิจารณาจอบซ้อมเบิ่งเด้อ เอฟ ซี จ้า เป็นสูตรหวยคำนวณค่ะมีเขามีหลุดพิจารณาเบิ่ง ค่ะ อย่าลืมเด้อผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถ เอส ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ทักทาย มาเว้ามาฝากมาตอนได้จ้า ถ้าได้ฝันได้ตัวแดงจึงครึ่งก็อย่าลืมทักทายกันมาเด้อค่ะ งวดวังหันผู้ใดสุขผู้ใดมาในเนาะบักหกสามนี่ดังโพดผู้บักหมูบักเขียบ ดังจนซื้อบ่ได้จ้ะ เอาเสียเก็บหน้าจอเด้อบาทที่นี่ แคปหน้าจอจ้า มักอยู่เด้ค่ะเก้าเจ็ดนี่ เลขงามเด้อเก้าเจ็ดแต่กะอันทุกงวดหลักเก้าหลักแปดนี่อันคู่งวดพี่น้อง บักสามแปดงวดบางหันมันดังโพดมันสิมาออกงวดนี้บ่ค่ะสามแปดแปดสามนี่ เอาค่ะแคปหน้าจอจ้า ฟังให้จบฟังให้เข้าใจนำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งกริ๊งเปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะ ถึกปิดกันค่ะค่ะ ค่ะแนวทางกับเป็นแค่แนวทางนะคะสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุด รอค่ะหลายเซียนหลายอาจารย์กำลังตามอยู่เด้อค่ะยังเหลืออีกหลายมืออยู่ค่ะมื้อนี้ก็เพิ่งวันที่ยี่สิบเนาะ จ้ะ เอาคลิปนี้ก็บ่หลายใหญ่ไปค่ะผู้ใดเห็นคลิปนี้เฮงๆปังๆรวยๆสู่ขู่สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข่าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง